แอมชาวพิกิตทุกคน ตอนนี้เซิร์ฟ Pixelmon EV มีระบบใหม่ๆเข้ามาแล้วนะ อย่างเช่นการตีบอสสุดโหด ทำ quest สุดมัน หรือการประมูลและสุ่มกาชาต่างๆ และก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย สามารถเข้าเล่นได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมวู้ฮู้
ในบ้านมีตาในบ้านมีข้าว
<laughs>
ขอดูหน่อยแล้วกัน
บอกในบ้านมีอะไร
จุ้ง
เหี้ยอะไรเสียงนี่กูรู้แล้ว
โอ้เขาไม่หลงกลเลยวะพี่บอม
ทุกคนครับ
ไอ้เหี้ย
จิ้งเหลน
เออจิ้งเหลนบนบ้าน
จิ้งเหลนไม่เป็นโจร
เฟรนคราฟ Official
โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมบอมเฮากับพี่ฟิล์ม1209เอง
เย้
วันนี้เราจะมาแกล้งแกล้งใครบอก
แกล้งพี่แซมไซโคนกับพี่โอ๊ตครับเย้ตึงไหมอ่ะ
ตัวตึงตึงครับว่ะแกล้งคนล้าน sub อะไร
เล่นรุ่นใหญ่เลยอ่ะ
วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นตัวอะไรวะกูไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน
มันคือ เอ็กสล็อตไหมพี่
ดูหัวมัน
ทำไมผมขาดด้วย
โมเดลมันอาจจะ bug นิดหน่อยนะผมทำ
ตูด
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีความสนุกที่แบบโคตรสนุกแล้วจริงๆนะเอาเป็นว่าช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์หรือว่า500ถึงอะไรประมาณนี้
ใช่
นะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมเม้นคำว่า FC พวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
โอเคไปดูคลิปกันเลยยาฮู
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเอ่ย
อะไรเปิดคลิปอะไรเราไม่เปิดคลิปกันเอิร์ธก็คือวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดในโลกของกูเองอ่ะของผมเองนะครับทุกคน
พี่แซมโคตรทัก รวมหัวแกล้งว่ะรวมหัวแกล้งว่ะ ไปแล้วจ้า
ตายหาเลย นี่ไอตัวเดี๋ยวรอพอยต์ก่อนดูตาย
สปาวพอยต์
สปาว
ใน 1.7 อ่ะเฮ้ยมันอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
จิ้งเหลนน้ำนะ
นี่มันเวอร์ชันอะไรวะ
เป็นเวอร์ชัน
1.12.2
เราเจอจิ้งเหลนน้ำใช่
ไปแล้ว
มันคือไอเอ็กโซลอดไอ้สักอย่างนี่หว่าน้องๆมาดิน้องเฮ้ยมันตีเฉยเลยเฮ้ยมันจะมาเราเข้ามาดิ
สวัสดีครับ
มันตีเราได้ไงอ่ะ
นี่
จิ้งเหลนน้ำ
กูปล่อยลูกน้องไอ้ฟิล์มกูปล่อย
ลูกน้องปล่อยลูกน้องเหรอ
เฮ้ยมันเพียบเลย
อุ้ย
ตายเพื่อน
เกมรู้กันขอตัวก่อน
โอ้โห
เข้ามาดิ
ปล่อยลูกน้องไอ้
ผมจัดระเบิดเลยดีกว่าเดี๋ยว
เราต้องฆ่ามัน
ระเบิดบ้านด้วยผมระเบิดบ้านด้วยเดี๋ยว
จิ้งเหลนน้ำจิ้งเหลนน้ำมาดิมาดิ มันจะมาจะมวยเลยก็มาดิ
เอ้ยได้วะได้
ได้พี่นี่เราเข้าบ้านพี่เราเข้าบ้านไหม
อ๋อเรา
เอ้ยเยอะจัง
เราเข้าบ้าน
เฮ้ย
เล่นน้ำ
จิ้งเหลนน้ำธรรมดามันบินได้ด้วย
ในบ้านมีอะไรอ่ะ
ในบ้านมีอะไร
ในบ้าน
ในบ้านมีอะไร
บินได้ด้วยวะ ในบ้านมีตาในบ้านมีข้าว
ดูหน่อยแล้วกัน
บอกในบ้านมีอะไร
จุ้ง
เหี้ยอะไรเสียงนี่กูรู้แล้ว
โอ้เขาไม่หลงกลเลยวะพี่บอม
เฮ้ย
ทุกคนครับ
ไอ้เหี้ย
จิ้งเหลน
เออจิ้งเหลนบนบ้าน
จิ้งเหลนไม่เป็นโจร แต่มาวางระเบิดใส่ไปเราอ่ะ
ไอ้เอิร์ธบ้านไม่เหลือ
ทุกคนดิวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้วย
ยังปั่นเลย
นิ่งเลยนะ
ไงแก
ไงแกง
ไอ้แก
พ่อแกพ่อแกพ่อ
มันด่าแก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
บ้านที่เราอุตส่าห์สร้าง
ทำอะไรกันนะแก
ด้วยสอง
กูต้องหายตัววะ
หายตัวเหรอ
ทำอะไรกันนะแก
ชึบชึบ
เฮ้ยพวกนี้มันกดติงเราเอ้ย
กระติง
มันมองเห็นปะวะ
มองเห็นมันมีต้องปรับเป็นโมเดลเป็นตัวคนหรือเปล่า
เคยเห็น
มันมองไม่เห็นหรือเปล่า
มันสัญญาว่ามันจะล้างเผ่าพันธุ์
มันเห็น
จะล้างเผ่าพันธุ์จิ้งเหลน
ล้างเผ่าพันธุ์จิ้งเหลนวะ
ไอเด็กเวนไอเด็กเวนเอ้ยมันโยนไปเอ้ย
F3D F3D มันบินได้
โอ้ยพวกนี้มันชุบประยุทธ์อีก
อุ้ย
เจ็ดเว
อะช่วยใครนะ
พวกนี้มันชั่วไปไอ้ตุยกัน ตัวนี้
มันว่าพวกกูปะวะ
นี่ตายหมด
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้านแม่งไม่เหลือ
เฮ้ยสองตัวนั้นมันได้เป็นตัวผู้ตัวเมียแน่เลย
โอ้โห
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียแล้ว
เฮ้ยมันเล่นเป็ดได้ว่ะมันเล่นเป็ดได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสวยดีอย่างเงี้ย
รันเอิร์ธวิ่งลูก
โยโย
ตามอยู่เอ้ยมันตามมาคนเดียวเลย
มันเกี่ยวกู
โย
ปลาช่อนเลยครับอ๋อ เอิร์ธแล้ว
ปลาช่อนมา
ปลาช่อน
เฮ้ยนี่
เอ้ยกูโดน
ผมเกี่ยวพี่แซมผมเกี่ยวพี่แซมปิ้ว
ลงน้ำไว้ลงน้ำลงน้ำฮ่า
กูเก็บไว้
โอ้ย
เจ้าวะ
มันดึงกูขึ้นนะ
คลิปนี้โคตรนัวจริง
อยู่ใต้ต้นไม้ไว้มันจะได้ดึงเราไม่ได้
โยโยโยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
มันดึงเราไม่ได้
ใช่เราดึงเขาไม่ได้หรอพี่
กูที
มองเลยแก
เออ
โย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 
ยาว
ตายแล้วตายพี่ก็ตายแล้วตายไหมอ่ะ
ตายแล้ว
ผมไม่ตายวะพี่
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
แก่นี่ไม่ตายว่ะ
ตายยากอ่ะคนแก่หนังเหนียว
ครับของมาเราต้องวางแผนไว้
โอ้โหแล้วมัน
เอาไงดีวะพี่
ฮะ
เออไม่นี่
เอาไงดีอ่ะ
ครับแหละ
เราต้องสร้างกับดักดีวะ
กับดักเหรอ
อะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำธนูยาพิษด้วยเหรอผมอะเยส
ทีพีมา
ทีพี
ลง
เฮ้ยอยู่นี่เว้ย
เฮ้ย
ไอ้ฟิล์มปิดตรงนี้ปิดตรงนี้
ไหนพี่
จิ้งเหลน
ได้เลย
ไม่มีจมูกอ่ะ
มึงทำป้ายหลอกควายดิ
เอาแล้วมึงไปไหน
ป้ายหลอกควายว่าไงพี่
เพชรฟรี
เพชรฟรี เพชร
แล้วก็เวลา
ได้เลย
เฮ้ยมันเป็นจิ้งเหลนเว้ย
เพชรฟรีเนี่ยผมตั้งไว้แล้ว
มันอยู่ในน้ำไม่ได้จิ้งเหลนพวกเนี้ย
มึงทีพีไอโคนมาตรงเนี้ย
ได้พี่ทีพีไซโคน1209อะไรพี่
มันดึงมันดึงมันดึง
เพชรฟรีว่ะ
ว่าอะไร diamond ฟีดว่ะ
diamond ฟรีนะฮะเดี๋ยวจะกินผิด
มันได้เป็นภาษาของมันอะฟรีบอกว่า
ฟรี
แกบ้าน
ผมจะเก็บอุด
เพชร diamond เออ diamond
อุดแล้วอุดแล้วอุดแล้วพี่อุดแล้วอุดแล้ว
diamond
โยโย่เรียบร้อย
มันตายว่ะ
พี่ผมเจอหมู่บ้านด้วยใช่พี่ใกล้ๆกันเลยนี่ไง
ห้องกับดัก
ครับเลย
กับดักอะไรดีอ่ะ
กับดักน้ำมาแบบลงไปใน obsidian ขุดไม่ได้อะไรเงี้ย
ได้เลยพี่ได้เลยได้เลยโห
ไม่ต้องทำเป็นรูอะไอ้ฟิล์ม
ตรงไหนดีวะพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ทำเป็นห้อง obsidian
bedrock เลยไหมพี่ได้เลยได้เลยจึ๊บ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 
ขังด้วยน้ำอ่ะทรมานด้วยน้ำ
ขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอมาหน่อย
เดี๋ยว
ข้างหลังข้างหลัง
กว้างๆเลยไหมพี่โอ้โห
ผมว่านะ
อย่า
เฮ้ยมันหาเจอมันหา
ตึงอ่ะ
โง่โง่ไปดิโง่
ชุบชุบ
เอามันโง่เดี๋ยวกูขังมึงแล้วมึงว่า
โย่
มึงที่ตัวที่วิว
เออนี่ไปนี่ไป
3 2 1โย่
สวยเฮ้ย
F3
มันดึง
F3
ขึ้นไหนแล้ว
F3N F3N F3N
มันดึงกูมันชวนกูเป็น
เย้
ไซโคนน้ำเป็นไซโคนน้ำมันจะเป็นจิ้งเหลนน้ำคนเดียวไม่ได้
ไม่ไหวเลย
ถอดเกาะแล้วฆ่ากันแล้วถ้าฆ่ากันแล้ว
เฮ้ยเขาฆ่ากันวะพี่
ไม่มันมีทิกมันมีทิก
เฮ้ยมีทิกอะไรอ่ะ
กดให้หมดเออน้ำหายน้ำหาย
เฮ้ย
เช้าอ่ะ
เฮ้ย
เออของหาย
มีทิกว่ะ
ตาย
เย้
ว่าเออเนี่ย
เฮ้ย
โอเคสวยงามสวยงาม
เราต้องเปลี่ยนเป็นลาวา
ลาวา
มัน
เราต้องเปลี่ยนเป็นลาวา
ลาวา
เฮียแม่งไอ้พวกนี้ไม่อยู่
เฮ้ย เอา
โอ้โหน้ำ
ไม่ไหวเลย
แล้วทำไมกูยังไม่ตายเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
สู้แล้วกันมาละ
เฮ้ยพี่เขารอดเหรอพี่
ของมันไม่ตกเหรอวะ
ไม่ตกพี่ไม่ตกไม่ตก
กับดักอะไรที่มันทรมานวะ
ยิงกูทำไม
ทรมานเหรอพี่กับดักอะไรดีอ่ะให้อันนี้ไหม
ครับน้องเออ
ให้เขาตอบคำถามอะไรอย่างงี้ไหมพี่แล้วเอาเอ็นวิวแบบเป็นตัวประกันสักตัวหนึงอ่ะ
สูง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 
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมทำฐานลองไว้ก่อนชุบชุบเดี๋ยวนะชุบ
สูง
รู้ว่ามีคนทำคลิปแกล้งเราไว้
เฮ้ย
มึงปิดน้ำด้วยว่ะมึงปิดน้ำ
ปิดน้ำเหรอได้เลยพี่
มึงปิดน้ำ
ไม่ว่างขนาดนั้นหรอก
ชุบ
เออใครเขาจะว่ามานั่งแกล้งเราวะคนว่างน่าจะเป็นคนบ้าแล้วคน
โอ้คนบ้าวะ
ไม่ทำนั่งแกล้งคนอื่นเลย
โอ้
อันนี้มันเก็บกดใช่ไหม
อ๋อไม่มีไอ้พวกไอ้เฟนคราฟอะไรเงี้ยเออชอบนั่งแกล้งเงี้ยเออกูกลัว
เขาไม่รู้หรอกมันเป็นเรา
อ๋อ
โอ้
ไอ้
กูเก็บกดด้วยว่าแซม
กูเข้าน้ำกูจะระแวงเลยกูว่าแล้วเยอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวไปแล้วเหรอ
มันมีน้ำมันมีน้ำกูลงละ
เฮ้ยยาว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวว่าเอ้ยเอ้ย
ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว
หายไปเลย
เออมันดึงกูเว้ยแต่มันดึงไปข้างบนเว้ยกูรอดเว้ย
เอายาพิษไปแดกละกันโย่
มันยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงเหรียญมาแล้วยิงกู
จิ้งเหลน
เอาพี่ไว้เดี๋ยว
ทำไมกูไปกูอยู่ไหน
ปิดน้ำ
จะไปพี่
มันได้ธนูพิษ
ธนูพิษด้วยอ่ะโย่
โอ้
เออข้างล่างมันไม่เดี๋ยวมันจะทำให้เราขึ้นมาข้างบนเพื่อที่เรามันกันให้เราลงโดดมาเว้ยมันจะมันวางระวาง
ดิวขึ้นไปทำข้างบนแบบยืนตอบคำถามสอบเลย
กูอยู่ที่เดิมที่กู
กูจะตาย
นี่ไงโย่เดี๋ยวโคตรทรมานอ่ะ
เฮ้ยยิงจะตายเลยเหรอ
ดีกันดีกันดี
ของตก
ปลาอะไรน่ารักที่สุดอะปลาลาฟาเอล
เรามีคำถาม
กูรอดไป
ของตกอย่าตายนะ
คำถาม
เรามีคำถาม
อย่าพี่พร้อมถามเลย
ถามมา
เดี๋ยวทีมทีพีมันมาก่อน
ไอ้เก๋เอา
ชึบโอ้โห
เฮ้ยจะมาแล้วมันไม่
เฮ้ยเขาอุดบล็อกอ่ะ
บล็อกมันน้อยอ่ะบล็อกเยอะเว้ยอะไร
เอ้าเดี๋ยวพี่ไหนวะ
บล็อกเยอะ
โอ้โห
บล็อกเยอะ
เรามีคำถาม
เฮ้ย
ตอบถูก
อ้าวกูตกอีกแล้ว
เอาตก
เขาเป็นคำถามทำไมตกแล้ว
ดี
ถามมา
ตอบถูกจะรอดว่ะเอิร์ธ
ถาม
จะรอดว่ะ
เย้ตอบถูกจะรอดว่ะเอาไอ้เหี้ยตกปลา
ถ้ามันตายของก็ตกแล้ว
มันหายไปไหนวะ
ถามมาไอ้พวก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออถามมาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
โอ้ผมเซตอันนี้เอ็นวิวไว้ให้เฮ้ยอะไรอ่ะเขาโดดไปได้เหรอพี่
คำถามอะไรดีวะไอ้เหี้ย
อะไรดีอ่ะ
เห็นกูโดดปะอ้าว
มึงเกี่ยวเก็บไก่ปลานี่ประยุทธ์เอ้ย
ปลาเยอะ
ไก่ปลานี่ก็คือเฮ้ยมึงคิดดิมึงคิดดิมึงคิด
ปลาอะไรโง่สุด
ปลาอะไรโง่ที่สุดพวกแกไงพวกแกคือปลาไงโง่
เออโง่ไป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 
โง่โง่
ตอบดีๆไอ้แก่
ต่อไปดีไอ้แก่ปลาโง่ที่สุด
ตอนดี
ปลายุทธ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ปลาเจลาจริยาโหตุดีกว่า
ปลาไฟ
ปลาลาฟาเอล
ไป
ตุ้มตุ้มโย่
ปลาเราเขียนปลาเราผิดมันต้องเขียน
เรา
เฮ้ยดูดิ
เย็ดเอ้ยเย็ด
แต่ก็โง่ใช่ปะ
เออมันโง่เอ้ยเอ้ยทิ้งชุดเหล็กไปตรงนี้ดีกว่า
อ้าวโอ้โหดีอยู่
เอางี้ไอ้ฟิล์มก่อนจากหน่อย
เฮ้ยตุ๊กตาดิโอตุ๊กตาดิ
อะไรเนี่ย
แบบว่าเราบินขึ้นมาสูงๆทีพีมันลงมา
กูจะออกเกมไหม
ได้เลยพี่
แล้วถ้ามันแกล้งกูอีกครั้งกูออกเกม
จื้อจื้อ
เออใจเย็น
โอ้โห
ที่รอดต่อนะทุกคนครับ
เอา
เฮ้ย
เราน่ารักไหม
ไม่อะโง่อะพวกแกมันโง่
โอ้โห
บายบาย
เอาดี
ไปตบเพื่อนแล้วเอาดี
ๆเร็วจะตายก็ไม่ตายจะตายก็ไม่ตายเอาดี
ฉันจะบอกว่าน่ารักน่ารักก็ได้สักทีจัง
น่ารักปล่อยตายแล้วพี่
นะจ๊ะ
ตาย
โอเค
โอเค
มีตบไม่ไหวเลย
โอ้ย
หลอกให้อยากแล้วก็ปล่อยตาย
ว่าแค่นี้ก็น่าสะสมควร
ใช่หอมปากหอมคอแหละซิมเพิลนะ
พอละไอ้เหี้ยคลิปเนี้ย
ต้นไม้ก่อน
เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ไอ้บอมกับน้องฟิล์มด้วยนะครับผม
เกม
เอา
อย่างมันจะวุ่นวายด้วยนะครับผม
ใช่
เกม
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้เจ้าที่รักเธอคิดถึงกันบ้างไหม ฉันยังคงคิดถึงแม้เราจากกันไกลแสนไกลเท่าไร ยังคงตาถึงใจ ไม่ว่านานแค่ไหน